สวัสดีน้องๆทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านด้วยนะครับ มาตะลุยข้อสอบกันต่อเลย มาเราเดินทางมาถึงข้อที่ 81 แล้วนะครับ น้องแก้มมีเงิน 2,000 บาท โอ้ย คนนี้สบายมากเลย ซื้อหนังสือมา 3 เล่มเล่มละ 254 จะเหลือเงินกี่บาท ข้อนี้ก็ยิ้มได้เลยเนาะ เนี่ยแหละ สบายๆเลย เจอโจทย์อย่างนี้ ไม่พลาดอยู่แล้วเนาะ ก็ 254 คูณ 3 ใช่ไหมครับ ซื้อ 3 เล่มเล่มละ 254 ก็แค่นั้นเองครับ 4 3 12 ทด 1 5 3 15 16 ทด 1 3 3 6 7 เนี่ย สบายๆเลย ร้องเพลงสบายๆเลยเนาะ อ่ะ ฟังเพลงเพลินๆ คิดภายในเวลาไม่กี่วินาทีเองนะ โอเคไหมครับ หนังสือ 3 เล่มเล่มละ 3 บาท ก็คูณ 3 ได้ 762 ถามว่าจะเหลือเงินกี่บาทครับ ก็เอา 2,000 มาลบออกเฉยๆนะ โจทย์อย่างนี้น้อง happy happy เลยนะ วันนี้ก็เลยจบได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเคครับ งั้นเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับผม